ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของคำสั่ง for นะครับในภาษา Java นะครับ คำสั่ง for นะครับใน Java ตัวอย่างเช่นนะผมต้องการจะพิมพ์คำว่า hello นะครับ5ครั้งนะครับ ผมก็เขียนอย่างนี้ครับ for int นะครับ int i เท่ากับ0แล้วก็ i นะครับน้อยกว่า5นะครับแล้วก็ i บวกบวกนะครับ เสร็จแล้วก็สั่งว่า system นะฮะ dot out dot print line นะครับ print line แล้วก็ hello นะครับอันนี้คือบอกว่าต้องการจะ พิมพ์ hello 5 ครั้งนะครับก็เขียนอย่างนี้ครับ สังเกตว่าที่แตกต่างนะครับกับภาษา C นะก็คือว่าเราจะประกาศตัวแปรนะครับ ไว้ใน ส่วนนี้ได้เลยนะครับคือเขียนว่า int i ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าภาษา C เนี่ยต้องประกาศไว้ข้างนอกก็คือต้องเขียนว่า int i ข้างนอกแต่ว่าใน Java ก็ สะดวกดีครับก็เขียนอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าต้องการจะพิมพ์ค่า i นะครับก็เขียนได้นะครับก็อาจจะมีการแทรกตรงนี้เข้าไปนิดนึงครับบอกว่า i นะครับบวก hello อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปรันก็จะขึ้นว่า0 hello 1 hello 2 hello 3 hello แล้วก็4 hello นะครับ เพราะว่า เริ่มต้นเนี่ยนะครับ i มีค่าเป็น0นะครับแต่ว่า i ก็ จะมีค่า ไม่เกิน5นะครับ เป็น4ได้นะแต่ว่าตัวนี้น้อยกว่าเท่ากับ5นะครับค่าไม่ถึง5นะครับ ก็คือ i เป็น0ถึง4ได้นะแต่ว่าเป็น5ไม่ได้นะครับ ถ้าเราแทรกตรงนี้เข้าไปนะครับแทรกคำว่า i บวกนะครับแล้วก็ hello มันจะขึ้นว่า0 hello 1 hello นะครับไปเรื่อยๆถึง4 hello แล้วก็จบลูปแค่นี้นะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวพูดถึงคำสั่ง break นะครับใน ภาษา Java นะครับก็ คือต้องการออกจากลูปนะสมมติว่าเรามีลูปอันนี้นะครับบอกว่าลูป มีค่า i นะครับ i เป็น0นะครับแล้วก็ i น้อยกว่า10นะครับเสร็จแล้วก็ วนลูปไปนะฮะทำอะไรบางอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็มีการเช็คเงื่อนไขนะว่า ถ้า i นะครับ ถ้า i mod นะครับ modulo mod 5นะครับ ได้ เท่ากับ เท่ากับ4นะครับ i mod 5เท่ากับ4เนี่ยนะครับแล้วก็ ให้ break นะครับ แล้วก็ทำอะไรบางอย่างตรงนี้นะครับ โปรแกรมนะครับก็จะวนลูปเนี่ยนะครับ10 ครั้งถูกไหมก็คือตั้งแต่0ถึง9นะ i มีค่าเป็น0ถึง i เป็น9นะครับ แต่ละรอบนะครับก็จะมีการเช็คนะว่า i นะครับหาร5แล้วนะฮะเศษ4ไหมนะครับ ก็เพราะนั้นก็สังเกตว่ารอบแรกนะฮะ i เป็น0เนี่ยนะครับก็ ทำงานได้นะปกตินะก็คือทุกคำสั่งนะก็คืออันนี้ทำนะอันนี้ทำแต่ว่าเบรกไม่ทำเพราะว่า เงื่อนไขมันไม่จริงนะครับ สมมติตรงนี้มีอีกคำสั่งหนึ่งนะตรงนี้นะครับ ก็ทำด้วยนะครับอันนี้คือ i เป็น0นะครับ ต่อมาถ้า i เป็น1นะครับ i เป็น1ก็อันนี้ก็ทำนะครับเช็คเงื่อนไขก็ไม่จริงใช่ไหมก็ไม่เบรกนะครับ แล้วก็ทำอันนี้นะครับอันนี้ i เป็น1นะครับเสร็จแล้วก็ i เป็น2นะครับจะทำทำทำนะครับ i เป็น3นะครับก็ทำนี่ทำนี่แล้วทำตรงนี้ครับ นะ อันนี้พอ i เป็น4บ้างนะครับ i เป็น4ก็จะทำคำสั่งนี้นะครับเช็คเงื่อนไขปรากฏว่าเป็นไงครับ4 mod 5นะครับก็ได้เป็น4นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเข้ามาที่คำสั่ง break นะครับ คำสั่ง break คืออะไรนะครับก็คือการออกจาก loop ทันทีเลยนะครับก็คือถ้าเจอ break ปุ๊บก็ออกจาก loop นะครับก็จะ ข้ามมาที่ คำสั่งนี้นะครับอันนี้คือคำสั่ง break นะครับ นะครับต่อไปก็พูดถึงคำสั่ง continue นะครับ ผมก็ เขียนโค้ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ for loop นะครับ for in i เท่ากับ 0นะครับแล้วก็ i น้อยกว่า 10นะครับ10เยอะไปหน่อยนะครับเอาแค่5พอนะครับเสร็จแล้วก็ i บวกบวกนะครับ ผมก็มีคำสั่งหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็มีการเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่า i นะครับหาร2แล้วนะครับ mod 2เนี่ยนะครับ เศษ เป็น1ไหมนะครับ ได้เศษ1ไหมนะครับ ถ้าใช่นะครับก็ให้ continue นะครับ continue ก็คือ เป็นการข้ามคำสั่ง ที่เหลือใน loop นะครับ แล้วก็เข้าไปวน loop อีกรอบหนึ่งนะครับไป อัปเดตตัวแปรแล้วก็วน loop อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ ก็ ลูปนี้นะครับ ถ้าเกิดปกติเลยนะครับ ไม่มีคำสั่ง if อะไรนะครับ ก็ไม่มีคำสั่งไม่มีการเบรกจากลูปอย่างนี้นะครับ ก็จะวนแต่ i เป็น 0 ถึง 4 นะครับผมก็เขียนรอไว้นะ i เป็นเท่าไหร่ครับ i เป็น 0 ก่อนนะครับ i เป็น 0 นะครับ i เป็น 1 นะครับ i เป็น 2 นะครับ แล้วก็ i เป็น 3 นะครับ แล้วก็ i เป็น 4 นะครับดูอันแรกก่อนนะครับ i เป็น 0 นะครับ ถ้า i เป็น 0 ก็ทำคำสั่งนี้นะครับ เช็คเงื่อนไขนะครับ ปรากฏว่าเงื่อนไขนี้นะครับ0 mod 2นะครับ0หาร2แล้วได้เศษเป็น 0 นะครับ ไม่เท่ากับ1เพราะเงื่อนไขก็ไม่จริงถูกไหมครับไม่จริงก็ลงมาทำข้างล่างนะครับ นี่รอบแรกนะครับ ถัดไปนะครับ i เป็น 1 นะครับ ก็ทำคำสั่งนี้นะครับ1 mod 2นะครับคำสั่งนี้นะ1 mod 2นะครับ ได้เศษ 1 จริงนะครับ ก็จะเข้ามาที่ continue นะครับ continue ก็คือมันจะข้ามไปที่ส่วนนี้ครับ ส่วนอัปเดตตัวแปรนะครับ เพิ่มค่า i นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเช็คเงื่อนไขนะครับว่า i นี้เป็นจริงไหมนะครับ เงื่อนไขยังน้อยกว่าตรงนี้จริงไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ i มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ เพิ่มค่าปุ๊บนะ i กลายเป็น 2 ในจุดนี้นะครับ i กลายเป็น 2 นะครับ เสร็จแล้วเช็คเงื่อนไขนะครับ2น้อยกว่า 5 จริงนะครับ จริงก็เข้ามาทำลูปต่อนะครับ ก็เป็นสีเหลืองนะสีเขียวนะครับ เคส i เป็น 2 บ้างทำตรงนี้นะครับทำอันนี้นะครับ2 mod 2ได้เศษ 0 ไม่เท่ากับ 1 ก็ไม่ continue นะครับทำตรงนี้ต่อนะครับ ถัดไปนะครับก็ i เป็น 3 นะครับทำนี่ทำนี่นะแล้วก็ continue ไปนะครับ ก็จะข้ามตรงนี้ไปไม่ทำนะครับ สุดท้าย i เป็น 4 นะครับ สีส้มนะครับ ก็ทำตรงนี้นะฮะทำอันนี้นะครับ แล้วก็ทำอันนี้ครับนะ แล้วก็จบนะลงมาด้านล่างจบลูปนะครับครับอันนี้คือพูดถึงคำสั่งนะครับในคลิปนี้นะครับ พูดถึงคำสั่ง for นะครับ แล้วก็คำสั่ง break นะครับ แล้วก็คำสั่ง continue นะครับคำสั่ง break ก็คือให้ออกจาก loop นะครับ ส่วนคำสั่ง continue ก็คือให้ข้ามคำสั่งที่เหลือใน loop นะครับ ข้ามไปเช็คเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ทำ loop ต่อถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดในแง่ของ for loop นะครับคำสั่ง continue ก็จะวิ่งเข้าไปตรงนี้ก่อนครับ มันจะวิ่งเข้าไปที่การอัปเดตตัวแปรก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเช็คเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า continue ตรงนี้อยู่ใน while loop นะ มันจะวิ่งเข้าไปเช็คเงื่อนไขทันทีนะ แล้วก็ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะวนซ้ำนะครับ